สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้การตรวจตั้งครรภ์นะคะสำหรับท่านที่ได้ไปในถุงยังชีพนะคะสำหรับชุดตรวจอของเราจะเป็นรุ่นนี้นะคะ ในหนึ่งซองนะคะ ก็จะมีแท่งตรวจอยู่หนึ่งอันนะคะ โดย แท่งตรวจจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้จับด้านสีชมพูนะคะ ส่วนด้านนี้ด้านสีฟ้านะคะ จะเป็นด้านที่จุ่มลงไปในปัสสาวะนะคะ โดยแกะออกมาก่อนที่ท่านจะตรวจนะคะ ต้องหาภาชนะรองปัสสาวะก่อนนะคะ เราวันนี้เราก็จะมี ภาชนะมีปัสสาวะสำหรับสอง สอง สำหรับคนท้องและก็คนไม่ท้องนะคะ เดี๋ยวเราจะจุ่มให้ดูเลยนะคะ โดยวิธีการจุ่มนะคะ จุ่มปัสสาวะไม่เกิน ขีดเส้นสีฟ้าด้านนี้นะคะ ไม่ให้เกินนะคะ เราจะจุ่มลงไปเลย แล้วก็ขึ้นมาวางไว้นะคะ อย่างนี้นะ การอ่านผลนะคะ ท่านต้องอ่านภายใน ห้า นาที ถ้าขึ้น หนึ่ง ขีดแสดงว่าท่านไม่ได้ตั้งครรภ์ ถ้าขึ้น สอง ขีดแสดงว่าท่านกำลังตั้งครรภ์อยู่ค่ะ